ชาวจีนพ้นความยากจน ใส่ใจสุขภาพ ชื่นชอบมวยไทย เผยฝึกฝนจริงจัง แทบไม่น่าเชื่อเลยว่าเพียง10 ปีเท่านั้นที่คณะผู้นำจีนชุดที่มีสีจิ้นผิงเป็นผู้นำก็ได้พลิกฐานะความเป็นอยู่ของชาวจีนสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง สามารถประกาศต่อชาวโลกด้วยความภาคภูมิใจว่าคนจีนทั้งประเทศหลุดพ้นจากความยากจนแล้ว พ้นจากความกินดี อยู่ดี มีความสุข ชาวจีนจึงใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น เมื่อเร็วๆนี้สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณนครเซี่ยงไฮ้รายงานว่าปัจจุบันมีชาวจีนหลากหลายกลุ่มหันมาสนใจฝึกฝนมวยไทยอย่างจริงจัง หรือนำรูปแบบท่าทางมวยไทยมาเป็นพื้นฐานในการออกกำลัง ชาวจีนจำนวนมาก เดินทางมาเมืองไทยตอนนี้ไม่ได้เพียงแต่เพื่อหาของกินหรือมาสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนอย่างเคย แต่ค่ายมวยไทยหรือยิมมวยได้เป็นอีกหนึ่งจุดหมายของทริปการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวจีน รัฐบาลจีนตระหนักได้ถึงความสำคัญของการมีสุขภาพที่ดี และต้องการปลูกฝังให้ประชาชนรักษาสุขภาพ ยกตัวอย่างเช่น การสนับสนุนให้บริษัท China Mobile ร่วมกับ UFC เพื่อเปิดตัวมหกรรมการกีฬาแห่งชาติ ซึ่งเป็นการแข่งขันสมรรถภาพทางกายในรูปแบบครบวงจรที่จัดขึ้นโดย มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมแนวคิดของการมีสุขภาพที่ดี รวมทั้งสร้างบรรยากาศสำหรับการออกกำลังกายในระดับประเทศโดยโครงการแข่งขันแบ่งออกเป็นโครงการทดสอบทางเทคนิคและทดสอบสมรรถภาพทางกาย ซึ่งโครงการทดสอบทางเทคนิคประกอบด้วยทักษะมวยไทยถึง 4 ทักษะด้วยกัน แสดงให้เห็นว่ามวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีศักยภาพสูงเป็นอย่างมาก ด้วยความต้องการของผู้บริโภคชาวจีนยุคใหม่ที่หันมาสนใจดูแลสุขภาพมากขึ้น นับว่าเป็นโอกาสที่ดีในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างไทยจีน ด้วยการส่งเสริมมวยไทยในฐานะซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวไทยผ่านวัฒนธรรมกีฬา แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ประกอบการจะต้องศึกษาตลาดอย่างถี่ถ้วน เพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อันเป็นประโยชน์ต่อความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างทั้งสองประเทศ อย่างมีประสิทธิผลต่อไปในอนาคต ล่าสุดเมื่อ 2-3 วันก่อน ไพศาลพรหมน้อยผู้สื่อข่าวอาวุโส อดีตคอลัมนิสต์สืบจากข่าวเปิดเผยว่าเด็กจีนฝึกมวยไทยกันแล้ว ทั้งหญิงชายฝึกกันจริงจังมาก เด็กไทยทำอะไรอยู่ อย่ามัวแต่เล่นมือถืออยู่นะ ผู้ใหญ่ไทยจะต้องฝึกเด็กไทยในเรื่องกีฬาหลายอย่างทีเดียว ไม่ใช่เฉพาะมวยไทยเท่านั้น ทั้งฟุตบอลกอล์ฟเทควันโด ซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นว่าการจ้างโค้ชดีๆมาฝึกสอน ก็จะทำให้เด็กไทยบรรลุเป้าหมายได้ ทุกอย่างต้องลงทุน ถ้าเด็กของเราหันไปหากีฬา พวกเขาก็จะห่างจากยาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าหรือเกมต่างๆที่รุนแรงในมือถือ ยกตัวอย่างนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จให้เขาเห็น เช่นกอล์ฟก็มีโปรเม โปรโม โปรจีน และอีกหลายโปรซึ่งสามารถทำเงินได้อย่างดีด้วย นักมวยก็ยกตัวอย่างบัวขาวบัญชาเมฆนอกจากจะทำเงินมากมายแล้ว ปัจจุบันยังเข้ารับราชการเป็นนายทหารของกองทัพบกเป็นต้น เหล่านี้คือแรงจูงใจที่จะดึงเด็กเข้าหากีฬา มวยไทยถือเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลไทยผลักดันอย่างเต็มรูปแบบ โดยมวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติมาอย่างยาวนาน และเป็นที่รู้จักและโด่งดังไปทั่วโลก นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทย ไฮไลท์หนึ่งคือการไปชมมวยไทย บางคนก็ซื้อกางเกงมวยไทยกลับไปเป็นที่ระลึกโดยเฉพาะชาวจีนที่ปัจจุบันกำลังได้รับความนิยมจากชาวจีนมาก สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณนครเซี่ยงไฮ้รายงานว่าปัจจุบันมีชาวจีนหลากหลายกลุ่มอาทิ กลุ่มนักเพาะกล้าม กลุ่มนักศึกษาหรือแม้กระทั่งกลุ่มหนุ่มสาววัยทำงานที่หันมาสนใจฝึกฝนอย่างจริงจัง หรือนำรูปแบบท่าทางมวยไทยมาเป็นพื้นฐานในการออกกำลัง ชาวจีนจำนวนมากเดินทางมาเมืองไทยในตอนนี้ไม่ได้เพียงแต่เพื่อหาของกินหรือมาสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนอย่างเคย แต่ค่ายมวยไทยหรือยิมมวยได้เป็นอีกหนึ่งจุดหมายของทริปการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวจีนนอกจากนี้ชาวจีนส่วนหนึ่งได้สมัครเรียนมวยไทยในประเทศจีน โดยชาวจีนจำนวนมากหาคอร์สเรียนจากแอปพลิเคชันต้าจงเตี่ยนผิง เพื่อเป็นการออกกำลังกายและเพิ่มทักษะการป้องกันตัว โดยค่าใช้จ่ายในการเรียนแต่ละคอร์สนั้นสูงพอควร แต่ก็มีชาวจีนจำนวนมากให้ความสนใจ แต่หากข้ามจากเรื่องกีฬา อุปกรณ์มวยชิ้นสำคัญอย่างกางเกงมวยไทยและนวมมวย ถือเป็นยอดฮิตของชาวต่างชาติชื่นชอบประเทศไทยรวมถึงเป็นของที่ระลึกในการมาเยี่ยมประเทศไทยเป็นอันดับต้นๆอีก เพื่อสวมใส่เป็นการยืนยันว่าฉันเคยมาเยือนเมืองไทย และเมื่อไม่นานมานี้ได้มีรายงานข่าวเกี่ยวกับชาวจีนที่ชื่นชอบนักมวยไทย จึงออกมาแสดงตัวตนให้สังคมชาวจีนได้รับรู้ถึงความตั้งใจของเขา จากรายงานข่าวเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 คุณหลี่เจินเซียงสาวจีนวัย 32 ปี ผู้คลั่งไคล้ศิลปะการต่อสู้ของไทย ได้เดินทางด้วยรถจักรยานคู่ใจของเธอ มาถึงจังหวัดเชียงใหม่ โดยเธอได้เดินทางมาจากเมืองเหมียนหยาง มณฑลเสฉวนประเทศจีน เพื่อมาหาบัวขาวบัญชาเมฆ ฮีโร่ในดวงใจของเธอ ที่เป็นผู้ปลุกกระแสซอฟต์พาวเวอร์ให้กับมวยไทย จนติดชาร์ตอันดับ 3 ของเว่ยป๋อ สื่อสังคมออนไลน์ชื่อดังของจีน โดยเธอได้ใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมด 35 วัน กับระยะทางรวมทั้งสิ้น 2,409 กิโลเมตร แนวคิดชี้นำของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ว่าสันติภาพและการพัฒนาคือกระแสหลักของสังคมโลก ในลักษณะที่ตะวันออกกำลังลอยสูง และตะวันตกกำลังคล้อยต่ำ ถูกพิสูจน์ชัดขึ้นเรื่อยๆว่า อะไรที่คณะผู้นำจีนเสนอย่อมสอดคล้องกับความเรียกร้องต้องการของชาวจีนและชาวโลกเสมอ เมื่อรัฐบาลจีนมีการส่งเสริมให้ประชาชนนำศิลปะมวยไทย เป็นชนิดกีฬาที่ใช้ฝึกฝนทั้งด้านการแข่งขัน และเพื่อดูแลสุขภาพของประชากรแล้ว มวยไทยอาจกลายเป็นสมบัติล้ำค่าของมวลมนุษยชาติ ที่ถูกนำไปพัฒนาและนำเสนอโดยชาวจีนก็เป็นได้ สืบจากข่าวรายงาน
快！漂亮，漂亮！